ไปฉีดวัคซีนหยังมา
ไว้อากาศมั้ง
<laughs> ฉีดทางไหนแขน
ครับ
ทางนี้ หนูตัดออกได้บ่มันจังสิบ่เจ็บเอ้าเดี๋ยวผีเข้าวะ
ว่า
ฮะผีเข้าหรือจังไหน
ไอ้วัคซีนมันออกฤทธิ์
<laughs> นี่มามันผีเข้ามือสั่นโดดๆๆๆแหม สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ สวัสดีชาวไทอีสานอินดี้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ที่เฮามาน่ะ
Okay.
เฮาจะมาสัมภาษณ์ลุงชาย มื้อเนี่ยลุงชายเราไปฉีดวัคซีนมาเข็ม2แล้วเด้ ไปฉีดวัคซีนหยังมา จำบ่ได้แอตตา <laughs> ถามตอนนี้ตอบบ่ได้
ไว้อากาศมั้ง
<laughs> เอานี่บ่แม่นฟอร์มาลีนบ่
บ่
<laughs> มื้อนี้ไปฉีดเข็ม2แล้วพี่น้องแอตตากระป๋อมหาวก็ไปฉีดมากระป๋อมหาวไปฉีดพี่อาร์ตไปฉีดไฟเตอร์ป่ะ ไฟเซอร์หรือไฟเซอร์ <laughs> ไฟเตอร์มันจะใส่ <laughs> ไปฉีดมาแต่ไปฉีดคนละหม่องครับลุงชายตอนนี้พี่อาร์ตกินไปนอนแล้ว มื้อนี้ลุงชายครับเบิ่งสภาพรถ
ไอ้ยี่มันแพ้ ยาเขา
ยาไป
ยาฉีดไปฉีดมันก็
อ๋อนึกว่ามันแพ้ยากระป๋อมหาว <laughs> มื้อนี้เป็นจังไดความรู้สึกไปฉีด
โอ้
เข็ม2มาแล้ว
ก็ดีใจที่ได้ฉีด ก็กลัวก็กลัว แต่เขาก็บังคับให้ฉีด
<laughs>
มันก็เลยต้องฉีด
เบิ่งโลดพี่น้อง ปากสั่นดดๆๆๆคือมื้อเนี่ยคือฉีดวัคซีนแล้วมันคือมันกินเหล้าหลายบ่ได้ อันนี้บ่กล้ากินเหล้าเด้แต่ให้กินอยู่เป๊กนึงกินเป๊กแต่บ่เต็มเป๊กดอกกินน้อยๆกินประมาณครึ่งแก้วอ่ะครึ่งแก้วเป๊กอ่ะ
Okay.
เพราะว่าบ่อยากให้เรากินหลายย่านมันย่านเหล้ามันไปตีกันกับยานะเพราะว่าแอตตาเนี่ย คือมันแห้งอีหลี แอตตาเนี่ยแห้งเพราะว่าเข็มแรกอ่ะเข็มแรกลุงชายบ่แน่ใจว่าเราฉีดของอิหยังแต่เราว่าเราเป็นไข้3มื้อเข็มแรก แต่เนี่ย เข็มนี้ก็ถือว่าโอ้ยแอตตาแห้งอยู่แต่รอเบิ่งอาการนะครับว่าอาการเราสิเป็นจังได
อันนี้ก็เจ็บแขนครับ
ตอนนี้เจ็บแขนเขาฉีดทางไหนแขน
ครับ
ทางนี้ หนูตัดออกได้บ่มันจังสิบ่เจ็บ
ว่า มันเจ็บอีกแรงเดียวมันเริ่มเจ็บ
ใส่เบิ่งมือกระดูกยกมือให้พี่น้องเบิ่งจังซี่กระดูกยกมือ เอ้าเดี๋ยวผีเข้าวะ ฮะผีเข้าหรือจังไหน
ไอ้วัคซีนมันออกฤทธิ์
<laughs> นี่มามันผีเข้ามือสั่นโดดๆๆๆแหม <laughs> มันว่ามันปอบเขาเจ้า คือไอ้ทำบ่ฉีดเนี่ยมันก็ยากพี่น้อง คือยามเดินทางไปต่างจังหวัดนี่เสียเพราะว่าปีใหม่จะพาเรากลับบ้าน พี่อาจจะพาเรากลับบ้านเพราะว่าพี่อาจเราจะไปบุรีรัมย์พอดีก็เลยให้ลุงชายไปกับพี่อาจช่วงปีใหม่แต่ถ้าบ่ฉีดวัคซีนเลยเนี่ย มันจะเดินทางยาก อยู่นะไปนำบ้านเดี๋ยวเขาจะกักตัวการกักตัวก็คือทำไปแล้วกักตัวมันก็บ่มีความหมายเนาะ แต่ทำเฮาบ่กลับ
สี่มือ
แม่น14มื้อมันก็บ่คุ้มนะครับ ก็เลย ใจหนึ่งก็บ่อยากให้เราฉีดดอกแต่ ถ้าฉีดมันก็ดีไงเพราะว่า
เราเดินทางไง
คือมัน กฎหมายมันก็ส่ำเป็นกฎหมายล่ะซุมื้อนี้ต้องฉีดวัคซีนมันถึงจะเดินทางได้ ฉีดก็ดีต่อเจ้าของนั่นแหละ
Okay.
ดีต่อสุขภาพเรานำบางคนก็ว่าอย่าให้ลุงชายฉีดเด้อบางคนก็ว่าก็อยากให้เลาฉีด คือถ้าบ่ฉีดมันก็ไปไสมาไสยาก ก็เลยต้องฉีด
ได้ใบมาพร้อมอยู่เด้
เออได้ใบมาพร้อมว่านี่ล่ะบัดทีนี้เดินทางไปไสก็สบาย
ได้เอาใบนั่นไปอ้างเขาว่า
เออ เออได้ไป <laughs> เบิ่งหน้าโลด มีมุกให้พี่น้องจักมุกบ่
โอ้ยมุกคิดบ่ทันออกดอก ของบ่ถึงขายออกบ่ฮอด
<laughs> ก็ออกบ่ฮอด สภาพเราแบบ คือแบบบอกได้บอกคือบอกตรงๆเลยว่าสภาพตอนนี้เป็นตาเหลือโตนอีหลี คือเอาง่ายๆคนติดเหล้าเนาะ แล้วบ่ได้กินเหล้า บ่ได้อันนี้ก็คือ มันก็อยู่บ่ได้ คือคล้ายๆคนติดยาแล้วบ่ได้เสพยาน่ะมันก็จะสั่นมันก็จะอันนี้แต่ลุงชายตอนนี้ผมก็ให้เป๊กอยู่ แต่บ่ให้กินหลายเพราะว่าถ้าบ่ให้เลากินเลยน่ะร่างกายน็อกอีหลี คืออันนี้ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจเพราะว่าต้องเข้าใจเลาต้องเข้าใจร่างกายของเลา
Okay.
ว่าช่วงนั้นมีช่วงที่เลาป่วยอะ แล้วเลาบ่กล้ากินเหล้าเลย บัดทีนี้ผมก็เลยให้เลาเป๊กนิดๆหน่อยๆเออร่างกายเลาเริ่มฟื้นฟู คันบ่กินเลยน่ะมันอันนี้บ่ได้มันทรุด คือตอนนี้หักดิบเลยหักบ่ได้ลุงชายแต่ให้เลาเลิกเหล้าเลยเลาก็บ่เลิกใจเลาบ่เลิก
มันหลักแล้วลงทุนไปหลายแล้ว
มี FC หลายคนอยากบอกว่าให้เลาเลิกเหล้าแหน่พวกผมน่ะบ่แม่นว่าพวกผมบ่อยากให้เลาเลิกเดะ แต่เลาอะบ่เลิกเลาเลิกบ่ได้
Okay.
คือคนติดเนาะลงทุนไปหลายแล้วเนาะ
ก็กินบ่หลายดอก
เออ
เที่ยก็ได้
กินบ่หลาย แต่เมามื้อละ4เทื่อ5เทื่อ
มันแค่ขึ้นบันไดบ่ไหวซื่อ
<laughs> เมายามใดเขาแบกไปส่งย่างข้ามทางไปส่งซุมื้อ เดี๋ยวอาจจะมีเข็ม3เด้พี่น้องหลังปีใหม่มา หลังปีใหม่มาสิมีเข็ม3นะครับแต่จะบ่รู้ว่าเข็ม3จะพาเราไปฉีดช่วงใดนะครับแต่ก็ อยากให้เราฉีดตามกำหนดที่เขาให้ฉีดแหล้วเนาะ เพราะว่าเดินทางมัน จะได้เดินทางสะดวกสบายเพราะว่าบางเทื่อพวกเราไปถ่ายงานต่างจังหวัดจั่งซี้ มันก็จะมีผลกระทบคันเราบ่เฮ็ดตามกฎหมายเขาเนาะบ่เฮ็ดตามที่เขากำหนดมามันสิเดินทางบ่ได้ ลุงชายก็สิกลับบ้านบ่ได้หลังปีใหม่ก็สิพาลุงชายกลับบ้านไปอีกนะครับเดี๋ยวพวกเราจะแจ้งไปในเพจอีกทีหนึ่งว่าหลังปีใหม่เนี่ยจะพาเรากลับเมื่อใดอีกนะครับเดี๋ยวจะหาเวลาพาเราไปเยี่ยมอีพ่ออีแม่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ คือแม่ลุงชัยเพิ่นก็เพิ่งผ่าตัดอันนี้มาเนาะ เนื้องอก
ปอดเออ
เนื้องอกอยู่ อิหยังก็ว่า
อยู่ทางข้าง
ข้างอิหยังสักอย่างนี่แหละครับแต่ตอนนี้ก็อาการเริ่มดีแล้ว กับปีใหม่นี่ก็จะให้ลุงชายเราไปเยี่ยม แม่เราให้พี่อาร์ตพาไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต อาการลุงชายเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการลุงชายเรื่อยๆมื้อนี้เป็นมื้อแรก ที่เราฉีดวัคซีนมาแต่บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดมื้ออื่นถ้ามีเวลา อาจจะมาถ่าย เบิ่งอาการเราอีกว่าอาการเรามีอาการไข้บ่ มื้อแลงเราสิไข้บ่นะครับ ก็รอเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับ เอามีหยังที่จะฝากเพิ่นบ่
โอ้ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับผม
เออ
นี่ผมก็ผ่านอย.แล้ว
<laughs>
ย่านก็ย่านกลัวก็กลัวเว้ย
เออ เอาย้านกับกลัวบ่คือกันบ่
บ่
<laughs>
โอ้
ไอ้อิหยังก่อนแต่ก่อนเราเคยเว้าเด้สิไปใช้บ่ฉีดดอกวัคซีนน่ะฉีดก็ตายบ่ฉีดก็ตายเป็นจั่งใดบัดนี้2เข็มล่ะ <laughs> แต่บ่ฉีดก็ไปไสบ่ได้ มันต้องฉีดพี่น้องมันต้องฉีดอีหลี
โอ้ย
คือเขาบังคับเนาะ ใจหนึ่งก็ย้านมันเป็นผลกระทบของเราล่ะเพราะว่าเราติดเหล้าแต่ฉีดก็ดี
บางคนชัก
อันนั้นก็บ่รู้ว่าเพิ่นแพ้หรือเพิ่นอิหยังเนาะแต่ลุงชายฉีดเข็มแรกเราก็บ่เป็นหยังดอกตอนนี้เราก็รอเบิ่งอาการเข็ม2ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ โอเค
ครับผม
เราก็มาอัปเดตอาการลุงชายส่ำนี้ล่ะมาบอกว่ามื้อนี้เราพาลุงชายไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอาการอีกจัก 2-3 มื้อจะมาอัปเดตอาการลุงชายอีกทีหนึ่งว่าเราเป็นจั่งใดนะครับ อย่าลืม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานำนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็น YouTube ไทยอีสานอินดี้เพจไทยอีสานอินดี้แล้วก็ช่อง TikTok ตั้มณัฐกิจนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะให้ลุงชายเราไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวอีกมื้อ2มื้อจะมาอัปเดตอาการให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขออำลาส่ำนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ